เดี๋ยว ยู เอ วี กันเลยฮะ ข้างบนมีตัว เรียบร้อย ก็แตก ดาว ดาว แตกแล้ว ดาว โอ้เย่เรียบร้อย ดาว ทุบกันก่อน สวัสดีครับ เราอยู่กับเกม Call of Duty Warzone นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กับปืนที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับ AUG นะครับผม อืม หวานเจี๊ยบ ดรอปไปดิ เรียบร้อยฮะ มีอีกว่ะ เดี๋ยวก็สำหรับปืนนี้นะครับ จะเป็นของภาค โควอนะครับ Black Ops Cold War ปืนนี้จะจัดอยู่ในหมวด Tactical Rifle นะครับผม ไม่ได้อยู่ในหมวด เอ อาร์ นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเค ภาคนี้จะยิงเป็นแบบ Burst Mode นะครับ ทีละสามนัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแต่งนะครับผม muzzle ผมใช้เป็นตัวที่สามนะครับผม ส่วนบาเรลเป็นตัวที่สามเหมือนกันนะฮะ กล้องผมใช้เป็นคูณสามนะครับ ส่วน Under Barrel ผมใช้เป็นตัวแรกเลย แล้วก็ magazine ใส่เป็น สี่สิบห้า นัด Speed Mag นะครับผม โอเค ของแต่งคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ห้าชิ้น แล้วก็ปืนรองนะครับผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับ ไหนวะ นี่ครับ diamatti นะครับ
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
ดาวไปดิ จัดการหน่อยเพื่อน อะไรครับเนี่ย เขาไม่เห็นเราฮะ ต้องบอกว่าเซตนี้เป็นเซต burst mode นะครับ <laughs> ทั้งปืนหลักทั้งปืนรองนะครับ คนชอบ burn นะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมไม่มีฮะโอเค เรียบร้อย ใครเข้ามาวะ ในที่แคบแบบนี้ก็ ปืนพกดีกว่า หนีก่อนนะ เจอแล้ว โอ้โห ไม่น่าขึ้นสโคปเลยฮะ น่าจะฮิปไฟดีกว่าเมื่อกี้ เดินเหรอครับ อะไรครับเนี่ย เขาไม่เห็นเราฮะ อืมเกราะโอเค โอเค ยู เอ วี เปิดเลยครับ โอเค ตึกเคลียร์ วางไว้ตรงนี้ดักก่อน ขอวางดักก่อนนะ ข้างบนมีบอกวะ ร้อยตัวหนึ่ง โอเค ข้างบนน็อกไปอีกครับ อุ๊ยอุ๊ย เพื่อนยิง <laughs> ยิงเราทำไม วางเคไม้ไว้ ข้างบนมีน็อกนะเนี่ย เพื่อนจะยิงเราทำไม เฮ้ย โอ้โห เพื่อน เพื่อน เออ นั่นแหละ โอ้ ผม เออฉุดคิดไม่ทันเมื่อกี้มันโดนเคไม้ผม ช่วยด้วยครับเพื่อน เอาน็อกไปอีก เออ นั่นแหละ คนหนึ่งดาวแล้ว คนหนึ่งโดนระเบิดหมดละ โอเค มีคนคุ้มกันอยู่ฮะ โอเค เติมเกราะก่อน รีโหลดก่อนนะพี่ ลงไปละ โอ้โห เยอะจัด เดี๋ยวนะ โอ้โห เล็งนานไปหน่อย เฮ้ย โถ่เอ้ย เสียงมาแล้ว ดาว โอ้โห มีข้างๆอีกตัวหนึ่ง เอาทำไม เชี่ยไม้ผมไม่ทำงานวะ โอ้โห ใครมัน โอ้โห ดาว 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 ใครมันใช้ <laughs> นิวิล่าวีวะ โอ้โห หนีตายสิครับทีนี้ หายแล้วไหมล่ะ มีใครยิงไล่หลังปะวะ อ๋อ ข้างหน้ามี ตายแล้ว โอ้โห รัศมีอยู่ ต้องออกมาตรงนี้เลย รถไหลหรือเปล่าวะ โอเค ใกล้จะถึงเขตปลอดภัยแล้วฮะ ข้างหน้า โอเค เก็บได้แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรฮะ <laughs> แค่เป็นเบ้ของเพื่อน เราก็ ดาว จะช่วยได้ปะวะ น่าจะได้นะ โอเค เพื่อนไปช่วยแล้ว สุดยอดหลายๆเพื่อน โอ้โห ไอ้ ไอ้บ้าคนไหนมันเล่นเนบิล่าวีวะ <laughs> คือทุกคนต้องวิ่งหนีออกหมดเลยอะ แม่นตายฮะ โอ้โห มองยากมาก มองยากมาก โอ้โห ผมเห็นแต่ต้นไม้อะ ก่อแตกแล้ว เออ นั่นแหละ มีก็ มองยากมากครับเมื่อกี้ คือเห็นแต่พุ่มไม้ <laughs> เติมกระสุนแล้วกัน โอ้โห เกาะไม่แตก มุมเราเสียเปรียบมาก ดาว โอ้ อีกหนึ่งวิเท่านั้น เออ เรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับปืนอักนะครับผม บอกเลยว่าถ้าใครเล่นชำนาญชำนาญเนี่ย ยิงระยะไกลได้โหดมากเลยนะครับ แล้วก็ปืนพกก็เป็นปืนพกที่สู้ระยะไกลได้โหดมากเลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีเลยแล้วนะฮะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ